กลับมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะกับ SAMSAM THAILAND นะคะวันนี้เราจะแนะนำเรื่องดีมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะไปดูกันเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะเคล็ดลับในการซักผ้าทำไมให้มันขาวนะคะไปดูกันเลยเพราะว่าวิธีนี้นะคะมันจะมีประโยชน์มากกับทุกคนนะคะเพราะว่าคนไหนก็อยากให้เสื้อผ้าของเราน่ะขาวใสสวยนะคะไปดูนะคะ เคล็ดลับซักผ้าขาวไม่ให้หมองขาวใสเหมือนใหม่เลยนะคะ เบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดานี้ก็ หลักๆช่วยในการทำความสะอาดโดยคนส่วนใหญ่มักจะไม่เคยรู้ประโยชน์ของเบกกิ้งโซดานะคะ สักเท่าไหร่วันนี้นะคะเราจะมาบอกถึงวิธีการใช้ประโยชน์ของเบกกิ้งโซดา ให้คุณทำการผสมน้ำเปล่ากับเบกกิ้งโซดานี้ในอัตราส่วนน้ำเปล่าสี่ลิตรต่อเบกกิ้งโซดาหนึ่งถ้วยหลังจากนั้นนะคะก็นำมาแช่ผ้าขาวสามสิบนาทีแล้วก็เคยซักผ้าตามปกตินะคะก็เหมือนกับว่าเราจะมีเสื้อผ้าใหม่ใส่เลยค่ะต่อไปนะคะวิธีการที่สองค่ะ สบู่ซักผ้าสำหรับแม่บ้านหลายคนมักจะรู้จักสบู่ซักผ้าหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งคือสบู่กบเป็นตัวช่วยชั้นดีที่ทำให้ผ้าของเราขาวสะอาดกลับมาสดเสร็จสีขาวที่ถูกต้องวิธีการซักผ้าด้วยสบู่ซักผ้าง่ายมาก แค่คุณทำสบู่ไปละลายกับน้ำสะอาดแล้วก็นำผ้าไปแช่ไว้หนึ่งชั่วโมงเสื้อผ้าของคุณที่มีรอยคราบดำเหลือง บริเวณรักแร้จะค่อยๆนิ่มลงแล้วก็สะอาดขึ้นค่ะ แอสไพรินนะคะสำหรับใครที่เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับการซักผ้าไม่สะอาดสักทีทำอย่างไรก็ไม่ขาวแนะนำว่าก็หยิบแอสไพรินมาหนึ่งเม็ดแช่ในน้ำแล้วก็นำผ้าไปแช่หนึ่งชั่วโมงนะคะสูตรนี้จะทำให้สีเสื้อผ้าของคุณกลับมาขาวสะอาดตายิ่งขึ้นหลายคนไม่เชื่อว่าสามารถทำได้แท้จริงแล้วมันทำได้จริงๆลองทำด้วยตัวเองนะคะ น้ำมะนาวน้ำมะนาวสำหรับวิธีการแรกคือการซักผ้าให้ขาวด้วยมะนาวนะคะเราควรที่จะใส่ใจตั้งแต่เริ่มต้นทำกระบวนการรักก่อนเลยแค่คุณนำเสื้อสีขาวของคุณมาต้มกับน้ำเปล่าผสมกับมะนาวนะคะแล้วก็รอจนเดือดปล่อยทิ้งไว้ประมาณหนึ่ง ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นนะคะก็นำไปซักตามปกตินะคะจะทำให้ผ้าของคุณขาวขึ้นแล้วก็ลดกลิ่นอับที่เกิดจากวงรักแร้ของคุณได้ค่ะ เทคนิคที่ห้านะคะเทคนิคที่ห้า น้ำส้มสายชูนะคะสำหรับวิธีการซักผ้าด้วยน้ำส้มสายชูนี้ เหมาะสำหรับใครที่ไม่ต้องการให้เสียเวลาไปนานๆในการแช่ผ้าทิ้งเอาไว้ หรือไม่สะดวกที่จะนำผ้าไปต้มก่อนที่จะนำไปซักนะคะ นี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เสื้อผ้าของสีมุมมองของคุณกลับมาใสสะอาดเหมือนปกติ แค่คุณเติมน้ำส้มสายชูลงไปพร้อมกับซุ้งซักพอกในการซักผ้าตามปกติ รับรองหรือว่าผ้าของคุณจะขาวสะอาดแน่นอนนะคะ และทำให้ผ้าสีขาวของคุณกลับมานุ่มอีกด้วยค่ะ แค่นี้แค่เคล็ดลับง่ายๆนี้คุณก็ไม่กลัวแล้วนะคะ เวลามีคราบแล้วก็มี หมึกหยดในนี้นะคะ คุณก็สามารถทำเองได้เลย แล้วก็มีเสื้อขาวกลับมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ดีไหมคะ ถ้าเห็นดีก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่เป็นรักและห่วงใยได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ